ครับแล้วนะคนครับ สวัสสวัสดียามเช้าครับ กบมหาอุดเราทำงานแล้วนะครับ กบมหาอุดเราทำงานแล้วนะครับ มหาอุดเราทำงานแล้วนะครับโอ้ดีครับ สะดู สะดูป๊อกครับ นี่ครับ เต็มคำเลยนะครับ สะดูป๊อก เรียบร้อยมหาอุด ยามเช้าที่บ้าน คำเจียงวันนะครับ สะพานขาวนะครับนี่ครับ เมื่อวานนี้เราก็มาตกนะแต่มัน มันกัดแล้วมันโดนไม่โดนครับนี่เรามาซ้ำตอนเช้านะครับ นะ มหาอุดจัดให้ครับโอ๊ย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  เต็มคำครับเต็มกระเบลเป็นไงครับ มหาอุดจัดสะโดป๊อกมาแล้ว ยามเช้า เนี่ย สวยงาม หมายเรา จัดไปมหาอุด แจ๋ว สุดยอดครับ